สวัสดีเด็กๆที่อยากสูง แล้วก็อยากหุ่นดีกันทุกคนนะคะ วันนี้พี่กิ๊กมีท่าแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เป็นท่าที่2ค่ะสำหรับใครที่อยากสูงน้องๆที่อยากสูงนะคะ นอกจากการดื่มนมแล้วนะคะ ก็มีท่าออกกำลังกายมาแนะนำกัน ท่านี้พี่กิ๊กชอบเลย เพราะว่ามันเหมือนกับการเราได้ทำเหมือนกับที่เราได้ทำซิทอัพนะคะ แต่ว่ามันเป็นการยืดตัวโดยการยืดแขนด้วยนะคะทำยังไงไปดูเลยจ้า
ท่านี้นะคะนอนเหยียดแขนตรงขาตรงตรงหมดเลยเนาะ คล้ายๆซิทอัพแต่ว่าพี่กิ๊กไม่ได้เอามือประสานคอเอาแขนเหยียดตรงเลยนะคะพยายามเกร็งขึ้นมา ให้ได้นะโดยที่แขนเรายังตรงอยู่นะคะ1 2 3ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ชูขึ้นไปค้างไว้อย่างนี้ก่อนนะคะสัก5วินาที ระหว่างนี้แล้วก็แบบหายใจด้วยนะไม่ใช่ไม่หายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออกนะคะแล้วก็ค่อยๆนอน อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำซ้ำ นะคะลองดูอีกนะ1 2 3ปึ๊บ นี่ อย่างนี้นะคะ เอาอีกทีหนึ่ง1 2 3นี่เรียบร้อยยืดดีมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ หวังว่าน้องๆคงจะต้องลองทำตามดูเนอะเพราะว่าถ้าแต่ละท่าที่พี่กิ๊กมาแนะนำเนี่ยนะคะทำง่ายไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องเปลืองพื้นที่ด้วยเราทำได้ในห้องนอนก็ได้เนาะง่ายๆเลย หรือว่าจะทำไปดูทีวีไปยังไงก็ได้พี่กิ๊กอวยพรให้น้องๆทุกคนหุ่นดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดื่มนมด้วย มันช่วยให้เราสูงด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็พี่กิ๊กลาไปก่อนแล้วกัน คลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรอีกอย่าลืมติดตาม ใครรักใครชอบอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามฝากไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ พี่กิ๊กก็จะทยอยตอบทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย